ร้องได้ไหมครับ ร้องได้อ่ะ แถวหน้าต้องร้องดังๆนะชื่อเพลงอะไรนะ
เพลงอะไรอ่ะ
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 รักเธอมานานแล้วแม้เธอไม่สนใจ ไม่ว่าจะเป็นเมื่อไหร ก็ยังจะเหมือนเดิม รักเธอขนาดนี้ถ้ามีใจให้กัน ก็คงจะรับรักกัน ไปตั้งนานแล้วแล้วแล้วแต่ไม่ว่า จะรักเธอขนาดไหน ต้องมากมายสักเท่าไรเธอจึงจะหันมา ถ้าต้องเลือกคนที่เธอ รักเธอเลือกฉันจะได้ไหม หรือเพราะเธอมีใครในหัวใจ ที่ไม่ใช่ฉันต้องทำอย่างไรให้เธอมารักกัน อยากถามเธอว่าเคยรักฉันบ้างหรือเปล่า
ฝั่งนี้พยายามกรีดเรียกผมนะฝั่งนี้ต้องกรีดนะ
ไม่ว่าวันจันทร์หรือวันอังคารพุธพฤหัสก็เหมือนเคยจะศุกร์เสาร์หรืออาทิตย์เธอก็ใช้มาอยู่ในวัน talk to me talk to me talk to me มันคงดีถ้าเรามีกันอยู่อย่างนี้แต่ถึงแม้พูดไม่มาเท่าไรเธอก็เหมือนเดิมท้อแท้จิตใจสมองมันเลอะเลือนแต่เธอไม่แค่เตือนว่าไม่รักว่าไม่รักว่าไม่รักแต่ไม่ว่า จะรักเธอขนาดไหน ต้องมากมายสักเท่าไรเธอจึงจะหันมา ถ้าต้องเลือกคนที่เธอ รักเธอเลือกฉันจะได้ไหม หรือเพราะเธอมีใครในหัวใจ ที่ไม่ใช่ฉันต้องทำอย่างไรให้เธอมารักกัน อยากถามเธอว่าเคยรักฉันบ้างหรือเปล่า
ทุกคนเสียงเบามากนะช่วยกันร้องหน่อยนะท่อนสุดท้ายโอเคไหม ได้เลยครับทุกคนครับ อยากกลับบ้านแล้ว มาทุกคนพร้อมกันครับทุกคน
ถ้าต้องเลือกคนที่เธอ รัก เธอเลือกฉันจะได้ไหม หรือเพราะเธอมีใครในหัวใจ ที่ไม่ใช่ฉันต้องทำอย่างไรให้เธอมารักกัน ถ้าต้องเลือกคนที่เธอ รัก เธอเลือกฉันจะได้ ไหม หรือเพราะเธอมีใครในหัวใจ ที่ไม่ใช่ฉันต้องทำอย่างไรให้เธ เธอมารักกัน อยากถามเธอว่าเคยรักฉันบ้างหรือเปล่า
ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณสำหรับเสียงกรี๊ดด้วยครับขอบคุณครับ
อ่า ว้าว โอ้โห วันนี้นะคะ นี่ขึ้นทางลัดเลยนะ
ขอบคุณครับ
<laughs> ทุกคนมีความสุขกันไหมคะ สุดท้ายท้ายสุดนี้ค่ะ อยากให้น้องปาร์คฝากผลงานไว้ก่อนนะคะ กับแฟนคลับทุกๆท่านค่ะ
ครับก็ฝากโปรเจกต์ Birthday Meeting นะครับ เดือนหน้าเตรียมตัวให้พร้อมผมจะพยายามเปิดที่ให้ได้มากที่สุด ถึงแม้จะต้องเหลือก็ตามดีไหมเพื่อให้ทุกคนจะได้กดได้ไม่ต้องแย่งกันกด ไม่เหลือนะ จะได้ไม่ต้องไปเจอบัตรผีแย่งกันกดหรืออะไร
เออ
ดีไหมฮะทุกคนจะได้เข้ามาจะได้ไม่ต้องตื่นแต่เช้ามารอกดเดี๋ยวล่มเริ่มอะไรอีกผมไม่อยากได้ยินคำนั้นแล้ว
ดีไหมดีไหมเอาเยอะๆเลยเนาะ อ่ะอย่างนี้อยากให้แฟนคลับทุกคนค่ะ
ครับ
ขอเสียงปรบมือแล้วก็กรี๊ดนะคะ เพื่อเป็นการขอบคุณสปอนเซอร์ในการจัดงานในวันเกิด Birthday Party ให้กับน้องปาร์คด้วยค่ะ
อ่าขอบคุณมาริซ่าด้วยนะครับ น่ารักมากๆครับผม
แล้วก็อย่าลืมมาสนับสนุนพวกเรากันด้วยเนาะกับ Marisa Wellness Clinic แล้วก็
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
Slim Concept ด้วยนะคะ
ใช่ครับ ขอฝากอีกนิดนึงฮะ ใครรอพี่เจตคนกลางอยู่บ้างฮะ รอไหมฮะ อ่า ฝากด้วยนะฮะเอ่อ week หน้าฮะ จะเริ่ม fitting แล้วก็ถ่ายทำแล้วนะฮะเขาบอกว่า ใช่ครับ แล้วก็พี่มงคลก็เปลี่ยนไปฮะ พี่มงคลคนเก่าได้หายไปแล้วฮะ คนใหม่กำลังจะเติบเติบโตขึ้นมาใหม่นะฮะ ก็เลย
พี่พี่บางคนอายุเยอะขึ้นละ
อ่าฮะ พี่มงคลต้องเปลี่ยนบทใหม่ฮะ
<laughs> เริ่มโต เริ่มโต เริ่มโตขึ้นนะคะอ่าแล้วก็นอกจากนี้ค่ะ
ใช่ฮะ ใช่ครับ
ใครที่แบบว่ามาเป็นแฟนคลับใหม่ๆ คนใหม่ๆ ของน้องปาร์คค่ะ ติดตามน้องปาร์คได้ทางช่องทางไหนบ้าง
ก็ทาง Instagram ก็ได้ครับ P A R K แล้วก็ตัว A ครับ ก็ขึ้นแล้วฮะ คนอันแรก
ก็ขึ้นเลยปาร์คแล้วก็เอขึ้นเลยนะคะก็ติดตามกันได้ให้กำลังใจน้องปาร์คกันได้นะคะ
ใช่ ใช่ครับเพราะมันยาว ครับผม
สุดท้ายท้ายสุดนี้ค่ะ อยากให้น้องปาร์คขอบคุณแล้วก็อวยพรค่ะ ให้ Marisa Wellness Clinic นะคะ ฉลองครบรอบ เจ็ด ปีก้าวเข้าสู่ปีที่ แปดหน่อยค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะฮะต้องขอขอบคุณทางมาริซ่านะครับ ที่ไม่รู้จะขอบคุณยังไงฮะเพราะว่าขอบคุณทุกครั้งเลยขอบคุณนะฮะที่เรียกผมมาร่วมงานตลอดเลยนะฮะแล้วก็มีเซอร์ไพรส์ต่างๆ
ค่ะ
รอผมอยู่ในอนาคตอันใกล้ยังไงก็ฝากแฟนๆทุกคนนะครับ คอยสนับสนุนแล้วคอย สนับสนุนมาริซ่าด้วยนะฮะทั้งมาริซ่าทั้งสลิมเลย แล้วก็พรุ่งนี้ฮะพรุ่งนี้ผมก็มาอีกนะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นเซอร์ไพรส์เมื่อกี้เหมือนกันนะฮะแต่พรุ่งนี้ผมมาในฐานะพิธีกร เหมือนผมมาแย่งงานพี่ยังไม่รู้เลย แบ่งกัน
แบ่งงานกันช่วยกันทำ
ช่วยกันทำให้พี่ตุ๊กตาพักบ้าง
ให้
ใช่
พรุ่งนี้พี่ไม่มาแต่เป็นเพื่อนพี่มา
พรุ่งนี้พี่มา อ่า
สลับคิวสลับคิว
ครับ
นะคะ ก็แบ่งแบ่งกันแล้วก็ทุกคนจะได้รู้จักพวก กลุ่มของพิธีกรกันหลายๆคนด้วย
ถูกต้องครับ พรุ่งนี้ช่วงเวลาเอ่อน่าจะประมาณสามโมงฮะ ผมจะขึ้นรอบหนึ่งนะฮะ แล้วก็มาร่วมเป็นพิธีกรถ้าแฟนคลับที่มาวันนี้ผมยังไม่ได้ประกาศเลยนะฮะ ถ้าพรุ่งนี้ว่างหรือแวบเดินโฉบมา
แวะมาทักทาย
มาหาผมได้ครับ
อ่ามาทักทายน้องปาร์คนิด่นึงนะคะ
ใช
มาถ่ายรูปเล่นมาพูดคุยเล่นกันได้นะคะเอาละค่ะวันนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องปาร์คดูมันดีด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนเลย
แล้วพบกับน้องปาร์คได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้แล้วก็พบกับพี่ตุ๊กตาได้ใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีค่ะ